ครับวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 ครับ ตลาดส้มป่อยครับ ทุกวันศุกร์ครับกับวันจันทร์ ช่วงเช้าๆครับบรรยากาศครับ อำเภออุทุมพรครับ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวพาฟังเปิดเมืองราคาเนาะ จะขยับขึ้นหรือขยับลง เดี๋ยวพาเบิ่งอัปเดตเมืองราคางัวครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ ทางช่องทาง ทุกช่องทางครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ เดี๋ยวพาฟังมูลค่างัวเนาะ ไปกันเลยครับ งัวอยู่พ่องัวแม่ ห้องเท่าไหร่ก็พ่อ
ห้องหมื่น20,000กับ3,000ห้องอยากขายหรอกเพราะว่า
23,000
เออห้อง20,000กับ3,000
23,000ครับงัวแม่ พร้อมสมได้แล้วบ่พ่อนี่
มันขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้มัน ขึ้นแล้วบ่ได้สมเอานะ
ขึ้นได้พร้อมสมขึ้นได้
เออขึ้นมันมาแล้วก็มัน ซื้อมามันก็ขึ้นเลย
ราคาต่อรองได้ตลาด
ราคาต่อรองได้เลย
งัวแม่ครับงัวแม่ครับ
งัวลูกตัวเดียวเลย
งัวลูกเดียวครับ
งัวลูกแรก
งัวลูกแรกลูกแรกที่พอแล้วอะ
งัวลูกแรก
สายเลี้ยงครับ เรียนเชิญนะครับเด้อ สายเลี้ยงเอาราคาต่อรองได้อีกอยู่ดอก
สายเลี้ยงสายเลี้ยง
ก็ครับนี่ ราคาเปิดอยู่ที่ 25,000 ครับ ต่อได้
25,000 25,000
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ ครับบ่ต่อบ่ได้เด้อครับต่อเบิ่งครับต่อเบิ่งเนื้อเนื้อแน่นๆนี่ บรรยากาศคึกคักตลาดแตกแล้วบัดนี้ แก้หลายขนาดงัวก็หลายขนาด อากาศข้างนอกครับบรรยากาศข้างนอกริมถนนครับ สายจับสายเสือกเนาะ เทียบคือกันครับเทียบเลย เจ้าบาทพ่อเสือ
แล้วไปห้องก็ห้อง7,000พุ่นเนาะ
17,000เนาะ
17,000
ราคาห้องนะครับ17,000ราคาเปิดครับราคาต่อรองได้อีกอยู่ นี่ครับรอๆนี่
นี่นะรอๆนี่นะ
ผู้เก่าผู้เดิมนี่แหละ
ผู้แขวหลายๆ
แขวหลายๆนี่แขวหมดปากนี่ เต็มปาก
จะเต็มปาก
ว่าแม่มันห้องจักบาท
จัง 20,000 กว่า
20,000 กว่า
ขางานบ่น่ะ
หน้ากากผีจักบาทครับนี่
6,500
16,500คือกัน
หมื่น
หน้ากากผี งัวแม่งัวแม่ครับงัวแม่ จักบาทครับนี่
ฮะ
จักบาทครับ
ผมว่าเจ้า4,700นี่ผม เจ้าว่าเจ้า5,000ผมสวยมากเจ้า4,700
เท่าไหร่ครับชุดนี้ครับ
34,000คม
34,000ชุดนี้เลยครับ
ตัวนี้22,000
22,000งัวผู้22,000ลูกผู้22,000 34,000ลูกแม่ ราคาต่อรองเลยครับ สายเลี้ยงครับโอ้แม่ สูงท่วมหัว โครงสร้างใหญ่ดี ลูกบ่ทันออกมา ธรรมดา ตลาดสี่แยกส้มป่อยครับอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษครับมีทุกวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับ
ง้อแพงเป็นตะลมตาตายครับว่านี่ติ
เมื่อนี้วันศุกร์กา แน่นตลาดอยู่ครับพ่อค้าเกษตรกรเขายังขายบ่ได้ดอก ราคาเปิดไว้สูง ขายบ่ได้เพิ่นก็เอาเมื่อเลี้ยงคือเก่าครับ
แพง แพงเป็นตะลมตาตายเนาะ
แพงแพงไปตะลุ่มตะตาย
แพงขายถือเป็นตาตายบ่
ย้ำขายขายถือ
ถามเพิ่นในที่นี่เพิ่นหมานบ่มึงหมานบ่
หมานอยู่บ่ครับมื้อนี้
หมานที่บ่หมานที่
เอา
หมาคักๆบ่
ต่อตัวใดครับพ่อแก ต่อตัวนี้บ่
ต่อตัวแม่นี่
ต่อแม่นี่บ่ ราคาอะไรปานใดแล้วนี่ครับ
14,500
14,500ครับ
อีบ่อีแม่งัว
14,500ครับ อาจจะมีตำหนิแน่หลายเติบเลยครับเด้อ มีตำหนิหลายเติบ
ไปกินเห็ดอยู่หู้ระเบิดแตกใส่
คันสิ <laughs> ว่าตำหนิน้อยเดียวครับ มันบ่แม่นติมันเห็นนำกันหมด
เห็นนำกันเบิด
เออ
ลำปีสกิน
ลำปีสกินครับหายแล้วแหละครับ
หายแล้วล่ะ
แต่ว่าราคาต่อรองกันได้อยู่ครับต่อรองกันได้อยู่ ลองต่อเบิ่งครับ ตลาดสิแตกอยู่บ่ครับมื้อนี้ ตลาดแตกบ่มื้อนี้
บ่แตกดอกบอนหล่นอยู่
เอาไหมเอาไหมขวดไปเอาไหมขวดเลยขวด เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้หรือบ่
โอ้มันจะถือควันนั่นห่วยอย่าบอกได้หนู ถือแทงมัน จักบาทเนี่ยนะ
โอ้ <laughs> ปรับอีก โอ้ย ว่าเดี๋ยวกูได้ขายหรือเปล่า ตลาดควายหลวงครับ แม่ลูกครับ ราคาแม่ลูกครับ เพิ่นซื้อขายกันอยู่ครับ
มันกินอาหารอันนี้ก็คนนึง
กล้วยเนี่ยออกเจ้าข่อยเย็นนี่เจ้าก็ได้กำไรโลดอีหลี
ต่อซื้อราคาอยู่ครับ หมื่นกว่าครับ หมื่นกว่า บ่ฮอด 20,000
ข่อยบ่แยกซื่อๆ มันก็ข่อยหลายบาทนี่
แยกมันได้หยัง กล้วยมันอยู่นำกัน
แม่ลูกครับ ลูกผู้ ราคาเปิดอยู่จักบาทครับ
27,000
27,000 ครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 27,000 ยังต่อรองได้อยู่ เปิดราคาไว้ครับ ลูกผู้นะครับเด้อ สายเลี้ยงครับ สายเลี้ยง สนใจเชิญนะครับ ตลาดส้มป่อยครับ อำเภออุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษเฮาครับ ราคาฮ้องพอฟังครับ ยังต่อได้อยู่ครับ ยังต่อได้อยู่ สายเลี้ยงพอซื้อเลี้ยงไว้อยู่ครับ เลี้ยงปล่อยฟาร์ม หญ้าหลายครับช่วงนี้ครับ งัวก็ยังมีหลายอยู่เด้อครับเด้อ งัวยังหลายอยู่ครับ ซื้อเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่
ขาด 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 ขาด
ห้ามตั๋ว ขายเท่าไหร่
เปิดพุงแล้วดูกันนี่
ฮะ
โอ้กินพุงโตเลย
เนี่ย
10,500
น่า
11,500
น่า 11,500 ครับ ให้เถ้าแก่ซื้อขายเนาะ เวียดเนาะ เวียดนามครับ เข้าคอก รอขึ้นรถกลับครับ เท่าไหร่ครับ หมดสุด
เบิดสุดรายละ 13,000 ครับ
รายละ 13,000 ครับ งัวผู้ครับ งัวผู้
ฮอดยามมื้อเช้ามันก็สิ
ผู้น้อยกลางๆ ครับ แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
เพิ่นขายแล้วครับ 17,500
ขาย 17,500 แม่ลูก ลูกแม่ 17,500 ขายแล้วครับ ขายกันแล้ว ขายเถ้าแก่แล้ว 17,500 สายๆ ครับ งัวก็ยังมีอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าควายหลงมาเลยครับ สำหรับคลิปนี้อยู่สี่แยกส้มป่อยครับ อำเภออุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับติดตามสอบถามกันเนาะ ทักทายกันเนาะครับเนาะ สำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้ครับ แล้วพบเจอกันใหม่อยู่ตลาดห้วยฝายครับ มื้ออื่นครับ วันเสาร์เนาะ สวัสดีครับ